โอเคฮะ ยินดีต้อนรับสู่เกม Araka แล้วกันเนาะ กับค่ายของแอป Hulu นั่นเอง ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่เพิ่งเปิดได้ไม่ถึง หนึ่งอาทิตย์ New Server Launch ก็ตอนนี้มีอยู่สี่เซิร์ฟเนาะ เหมือนเดิมฮะ เกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี อีกแล้วเช่นเคย เปิดประเดิมเลยฮะ มังกร ต้องบอกได้เลยว่ากราฟิกเกมนี้ Data ใหญ่มาก ถ้า ไม่ไหว เหมือน ต้องบอกว่าเนี่ยครับ ภาพค่อนข้างที่จะ อันนี้ผมเปิด แนวเกมค่อนข้างที่จะ เป็นรูปแบบการขยายพิกเซลเนาะ แต่ถ้าใครเล่นบนมือถือก็จะแตกต่าง ตอนนี้ผมขยายเป็นพิกเซลละกัน แต่การตั้งค่าต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้ผมเปิด performance เลยเนาะในการคมชัดเนี่ยฮะ แนวเส้นเนาะ แต่ตัวเกมมันแนวเส้นจะอาจจะเป็นแบบ เหมือนเส้นตัดเนาะ เหมือนเส้นวาด หลักๆเลยเกมนี้ต้องบอกอธิบายเลยว่า ตามชื่อช่องเลยฮะ ก็คือ Teeser นั่นเองก็คือการทดลองเล่น ให้คุณผู้ชมได้ดูได้รู้รับรู้ว่าเกมเนี่ย คุณจะเล่นหรือไม่เล่น ให้คุณตัดสินใจอีกทีหนึ่ง กับเกมนี้ Araka นั่นเอง พูดสั้นๆง่ายๆฮะ เกมนี้มีอยู่ประมาณ สี่ อาชีพนั่นเอง หนึ่งเลยฮะ Berserker นักดาบนั่นเอง สอง Mage ฮะ สาม Paladin สี่ Assassin เหมือนตัวที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ Assassin ปีกดำนั่นเอง หลักๆเลยเกมนี้ มีขายเนาะ ต้องบอกว่ามีขายแทบจะทุกเกมที่เป็น เรามาดูกันเลย หนึ่งเลยฮะ ดัน อี เอ็กซ์ พี มีแน่นอน แต่เกมนี้มีอยู่ประมาณ สาม อี เอ็กซ์ พี เนาะ เป็น สาม ดันเจียนนั่นเอง แล้วก็มีพวก ลูกแก้ว แก้วไฟก็น่าจะเป็นพวก เขาเรียกว่า ตาอะไรสักอย่างเดี๋ยว เดี๋ยวต้องไปดูอะ นี่ผมก็เพิ่ง นี่ได้ชุดเกราะมาไม่ใช่ของผมมันสามารถเปลี่ยนเป็นเพชรแดงได้เนาะ ก็ list เป็นเพชรแดงได้ อะไรที่เราไม่ใช้ก็ ดิส ไป เพชรแดง อ่าเพชรแดงเพชรแดงมันทำอะไรได้เอ่ย ผมจำไม่ได้แล้วต้องขออภัยด้วยฮะ แล้วเกมนี้ มันมีให้อัพ status เนาะตอนนี้ผมเหลืออยู่ status หนึ่งร้อยยี่สิบ point มันสามารถอัพ อย่างเช่น อ่าตอนนี้ Strength หนึ่งร้อยสิบสี่ Agi สองร้อยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ Vis เจ็ดสิบสี่ ถ้าเราจะใส่หัว หัวแดง ถ้าเรา Strength หนึ่งร้อยสิบสี่ แต่หัวเนี่ย มันหนึ่งร้อยสิบห้า เราต้องบวกเพิ่ม ให้เท่ากับของที่ที่ใส่ เกมเนี้ยมันเหมือนเกม Cabal เลย เนาะใครเคยเล่น Cabal ออนไลน์จะเป็น พี ซี หรือ mobile เหมือนกันเลย ก็คือ ยึดอาวุธ ยึดอ่า เกาะยึดชุดเป็นหลักแล้วอัพ strength หรือว่าอัพ status ตามชุดชุดนั้นนั่นเองนะฮะ สองเลยฮะ เราไปกันเร็วๆเลย ก็ dungeon solo boss ฮะ dungeon boss เนาะ ก็พวกนี้ก็จะล่าเป็นชุด อ่าเขาเรียกว่าชุดทองเนาะยิ่งเลเวลเยอะๆ ยิ่งกำลดอ่ากำลังรบเยอะๆ มันก็ ยิ่งได้เศษมังกรแล้วก็ damage มันก็ขึ้นอยู่ดาดากับ damage ด้วยเนาะที่หนึ่งที่สอง จะได้ชุดเยอะกว่าชาวบ้านเขานั่นเอง Inferno ฮะ อ่าหินแดงหิน rune ก็คือตีบวกอุปกรณ์นั่นเอง อ่า Eternal War อ่า Eternal อ่า Eternal War นี่ก็เป็นพวกปีก เศษปีก อัพปีกนั่นเอง อัพเลเวลปีก Arena ฮะ อ่ะ เราไปดูฮะ ตีเลย ผมไม่รู้ตีกับใครกดไปเลยตีไปเลย ก็เป็นแนว auto เนาะ ผมไม่ได้ใส่ stun มาใส่ stun มา stun อยู่ประมาณสองวินั่นเอง อ่ะก็จะได้เป็นเพชร อ่าเพชรม่วงมาแทนเนาะ เกมนี้อย่าลืมฮะถ้าใครไม่โอเคหรือว่าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรฮะ นี้ผมมาทดลองให้ดูเฉยๆว่า แนวเกมมันเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย คุณชอบไหม ก็เลยต้องย้ำว่าแนวเกม Open World คนที่ซีเรียสหรือว่าเครียด หรือว่าเล่นเราเฮ้ย ฆ่ากูอีกแกตายก็ฆ่ากูอีกแกนี่ฮะ พวกที่เปิดหัวแดงอะฮะพวก อ Attack All เนี่ย ก็คือแบบ กำลังลบแบบ ห้าแสน หนึ่งล้านอย่างเงี้ยมันก็จะมายืนอกัน อย่างเช่นคนเนี้ยคนเนี้ยนะแต่ปีกเนี่ย ดูดีว่ามันฝั่งเดียวกับเราอะอ่ะเนี่ยฝั่งเดียวกันเนาะก็คือ กิวเดียวกันถ้ามีกิวหัวแดงเนี่ยมันจะเปิดตีเราเลยเนี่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 ยหัวแดงเนี่ยนะมันตีเราละ แล้วก็ตีกลับอะ ตีมันไม่เข้าด้วยฮะ โอ้ยเนี่ยเนี่ยนี่คือ นี่คือพวกหัวแดงอะนี่ผมไม่ได้เปิดตัวละครเนาะ อ่าเนี่ยนะถ้าเปิดตัวละครเราจะรู้ว่าเขาคือใครอะไรนั่นเอง เนี่ยมายันนี่เลยฮะ ก็จะประมาณนี้ก็ สำหรับการ คล้ายๆหลายคนอะผมไม่ค่อยชอบ เอาตรงๆเลยไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ในการที่แบบ เอ่อ มาตีอย่างเงี้ยคือแบบคุณเก่งแล้วอะแล้วคุณก็เปิดหัวแดงเงี้ยเปิดแล้วคุณก็ไล่ตีชาวบ้านเงี้ย ก็ ทำให้ตัวเกมอะ ต่ำไปด้วยอย่างเช่นอาจจะได้แบบ คนอื่นชอบแนวอย่างเงี้ย ให้ให้ห้าดาวแล้วพอมาเจออย่างเงี้ย อาจจะให้แค่ดาวเดียวแล้วเขาก็เลิกเล่นไปเลยก็มีฮะ อันนี้ผมพูดตามหลักความจริงนะ ใคร ใครเจอแบบเนี้ยแล้วแบบไม่ค่อยชอบเลย ก็คอมเมนต์ดูฮะว่า แล้วถ้าคุณเจอกับตัวหรือว่ายังไงก็ ก็ลองพิมพ์ดูว่า มันโอเคไหมแต่ถ้าผมไม่ไม่โอเคมันเป็นเชิงลบในการเล่นเกมซะมากกว่า กับเกม Naraka ที่ณตอนเนี้ยที่อัปเดตอ่ะ มันมียังไม่เยอะสักเท่าไหร่เนาะ เนี่ยในการออนไลน์ออนไลน์ครบ สองชั่วโมงจะได้เป็นหีบทองเนาะแต่ตอนนี้ ผม เอ้าอัพ รับไปแล้วนี่ว่า โอเค รับไปแล้ว รับไปแล้ว เป็นเศษตามมังกรเนาะ แนวเกมก็จะประมาณนี้ฮะ อธิบายแบบสั้นๆ เพราะปีนี้ผ่านมาประมาณ ห้า เดือนแล้ว เกมแนวเกม Open World เงี้ยค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว แล้วนานๆผมก็จะมา แชร์เกมให้ดูเนาะ แทบจะไม่มีอะไรแล้วฮะ เนาะก็นี่ก็ ranking ตาม นี่ฮะ ล้านกว่า อันดับหนึ่งนะฮะ กำลังลบล้านกว่า หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้าน ส่วนมากไม่มีคนไทยอะส่วนมากก็จะฟิลิปปินส์ พวกชาวต่างชาติเนาะฟิลิปปินส์ อินโด มาเลพวกเนี้ยจะเยอะกับเกม Araka โอเคฮะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยฮะ ไปละ บ๊ายบาย see you again tomorrow have a good day Araka ยาว.